Lakoi Dota 2 สวัสดีครับ และมาถึงคิวของฮีโร่ตัวนี้นะครับที่ตั้งแต่ถูกปล่อยออกมาเนี่ยก็ฮิตติดลมบนตลอด เรียกได้ว่าไม่หายไปจาก meta เลยนะ นั่นคือ Void Spirit นะครับ เป็นฮีโร่ที่ฮิตทั้งในทัวร์นาเมนต์ด้วยและใน Public Game ด้วยนะครับ แล้วก็เล่นได้หลายตำแหน่งเหลือเกินนะครับ เกมนี้ครับเรามาดู Topson เล่น Void Spirit กัน ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเขาจะเล่น Void Spirit เลนกลางใช่ไหมแต่เกมนี้เนี่ยอาจจะโดนแย่งเลนหรืออะไรไม่ทราบนะครับโยกมาเล่นเป็น support แทนนะครับซึ่งน่าสนใจมากๆแล้วทำให้เราจะได้เห็นว่า Void Spirit Support เนี่ยมันโหดขนาดไหนนะครับ เป็น support ที่ชวนทะเลาะได้ตลอดเวลา แล้วก็มีความสามารถในการขึ้นไอเทม เพื่อช่วยทีมคล้ายๆเป็นกึ่งตัว core ตัวหลักในช่วงท้ายเกมได้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า Topson เล่น Void Spirit Support ไว้ในเกมนี้ยังไงครับ ไปดูกันเลย ช่วงขายของตอน creep เดินนะฮะ ขายของบ่อยจนหลังๆเนี่ยเริ่มมีคอมเมนต์ว่า
I'm not the slightest bit squeamish.
กด skip ช่วงขายของไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะเราก็จะขายของต่อไปนะเนื่องจากการขายของเป็นสิ่งสำคัญต่อการอยู่รอดของช่องนั่นเองนะฮะ สำหรับระบบ member ของเราที่มีถึง 3 ระดับด้วยกันนะฮะ ก็สามารถกดปุ่มจอยข้างๆปุ่ม sub ได้นะจะมีคลิปที่ Lakoi พูดเอาไว้ประมาณ 2 นาทีว่ามีอะไรบ้างด้วยนะ และนี่ครับมาถึงเข้าเลนปุ๊บ Topson สดกับ Chaos Knight ทันทีครับ เปิด skill Resonance Pulse ให้มันมีโล่ให้ตัวเองถึกขึ้นจากการโดนโจมตีกายภาพนะครับซึ่งช่วยได้เยอะมากนะครับ แต่จังหวะนี้เนี่ยเบนก็เป็น support ที่แข็งมากเช่นกันนะครับคือยืนแลกได้เหมือนกัน Topson ก็เลยเจ็บๆอยู่ช็อตนี้ แล้วดูครับซ่ามากครับมาเปิดโล่ใส่เขาโดน 2 ตัวครับจังหวะนี้โดน Chaos Knight stun ลอยมา 2 วิ ดับอนาถไปเลยนะฮะ พอเห็นว่าเลนล่างเนี่ยอยู่ไม่ไหวแน่นอนนะ เพราะว่าเป็น Chaos Knight คู่เบนนะมันโหดมากนะ2-2ไงก็แพ้นะ Topson ครับมีการ warp มาเลนบนครับเนี่ยมาไล่มาป่วนวีเวอร์กับทักแทนนะ เพื่อให้เลนบนเนี่ยจาก2-2เนี่ยก็กลายเป็น3-2นะเนี่ยครับไล่ตบวีเวอร์ไปครับ skill ไอโล่ของ Void Spirit เนี่ยมันเป็น skill ที่เรากดบ่อยมากใช้ได้ทั้งเกมนะใช้ทำ damage ตัวรอบๆ ใช้ฟาร์ม ไอโล่ที่มันเปิดออกมาเนี่ยมันบล็อกเฉพาะ damage กายภาพนะมันไม่ได้บล็อกเวทนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงต้นเกมมันเลยได้ผลดีอยู่เพราะว่าฮีโร่ส่วนใหญ่เป็น damage กายภาพอยู่แล้วตอนต้นเกมเพราะว่าการโจมตีธรรมดานั่นเอง ช็อตนี้เนี่ยทีม Radiant ก็เล่นดีมากคือเบนครับโยกตาม Topson ขึ้นมาครับแล้วปล่อย Chaos Knight ยืนเลนกับ Dark Seer ซึ่ง Chaos Knight มันเป็นฮีโร่ที่ยืนเลนได้ค่อนข้างโอเคอยู่แล้วนะ ตอนนี้ก็เลยวุ่นวายสุดๆคือเลนบนกลายเป็น3-3 ไปแล้วนะครับ Void Spirit ถามว่าชอบไหมมันก็ชอบส่วนหนึ่งแหละเพราะว่าฮีโร่มันเยอะมันก็ได้บล็อก damage จากโล่เยอะไงเนี่ยจังหวะนี้ครับเอาตัวเอง tank เอา damage จากโล่แทงครับได้ค่าทักแลกกับตัวเองไปนะฮีโร่ฝั่ง Radiant เนี่ยมันก็ตบแรงจัดเหมือนกันเพราะมี tag team ของทักคือเป็นฮีโร่ที่ถนัดเลน3พอๆกันนะเอาจริงผมว่าฮีโร่ทีม Radiant ดูจะโหดกว่าด้วยซ้ำนะเพราะเป็นวีเวอร์ทักเบนนี่โอ้โหฮีโร่สายไฟ3ตัวเลย Topson ครับไม่ยอมนะเกิดมาชวนทะเลาะต่อนะอันนี้คือหนึ่งในกลยุทธ์ในการป่วนฝั่งตรงข้ามที่ดีนะคือเราอัดหน้ามันรัวๆนะนี่ครับ Topson ครับวิ่งไล่มาครับตอนนี้อัพ skill 1มาแล้วด้วยครับ Aether Remnant ครับเปิดมาแต่นี่ครับเบนเดินล็อกหลบไม่โดนดูดนะครับแต่ก็ได้ฆ่าเบนอยู่ดีจากการไล่ตบธรรมดาแล้วก็ skill 3อัดไปยังชวนทะเลาะกันไม่เลิกครับ Juggernaut โดนฆ่าไปและ Dark Seer เลนล่างครับตายเหมือนกันนะครับมัน solo queue นี่หนาข้างล่าง แค่2นาทีผ่านไปครับเกมนี้สกอร์7-3แล้วนะครับ รับรู้ถึงความเดือดของเกมนี้หรือยังฮะ <laughs> เดือดแน่นอนนะเกมนี้ replay คุณภาพอีกแล้ว skill 1 Aether Remnant ของ Void Spirit เนี่ยมันจะวางร่างแยกหันไปทางทิศทางที่เราเลือกนะถ้ามี unit ศัตรูเดินมาผ่านอ่ะมันก็จะโดนดูดเข้ามาแล้วโดนทำ damage เป็น skill หยุดดีๆนี่เองครับเป็น skill หยุดระยะไกลนะครับที่สามารถวางทิ้งไว้เพื่อดักศัตรูได้ด้วยนะครับ ทำให้ Void Spirit เนี่ยเป็นฮีโร่ที่ครบเครื่องอย่างนี้แหละคือมันมีทั้ง skill หยุดแล้วก็มีทั้ง skill เคลื่อนย้ายตัวเองอ่ะ นี่ครับจังหวะนี้ครับวิ่งไล่เหมือนเดิมครับมีการลาก creep กันวุ่นวายตรงนี้ครับ creep ป่าเต็มไปหมดฮีโร่เต็มไปหมดนะ แล้วว่า3ครับ Topson อัพ skill โล่มา2แต้มแล้วมันจะบล็อก damage ได้เยอะขึ้นแล้วก็แรงขึ้นด้วยครับเนี่ย skill โล่ครับโดนฮีโร่3ตัวครับโดนลุมตีแป๊บเดียวโล่หายเลยครับ <laughs> แต่นี่ครับ Juggernaut ครับก็ได้ฆ่าทักเหมือนกันนะฮะ ยังทะเลาะกันไม่หยุดนะเลนบนตรงนี้ Void Spirit เวลาเล่นเลนกลางมันก็เก่งตรงโล่นี่แหละนะตัวนี้เปิด skill 1ครับจะไปดูดเบนแต่เบนล็อกหลบได้อีกแล้วนะสังเกตว่า skill 1 Void Spirit เนี่ยมันหยุดดีก็จริงค่อนข้างไวด้วยนะแต่ว่าศัตรูก็สามารถล็อกหลบได้เพราะมันจะมีเวลา delay ที่ไอ้ร่างปลอมเรามันวิ่งออกไปตรงที่จุดที่เราเลือกแล้วก็ดูดนะครับถ้าเกิดศัตรูหันซ้ายหันขวานิดนึงอ่ะมีโอกาสที่เราจะดูดพลาดได้เป็น skill ที่ต้องกดกะทิศทางพอสมควร แล้วเรา skill 1นะครับเลนบนตอนนี้ครับกลายเป็นเลนพังเรียบร้อยแล้วสำหรับทีม Dire นะเพราะทีม Radiant นะฮีโร่ยืนเลนโหดเกินไปนะ Topson ตอนนี้ก็ได้มาเป็น Tranquil Boots กับ Wind Lace นะ item ของ support อยู่แล้วนะเพิ่ม regen เลือดเพิ่มวิ่งไวชวนทะเลาะได้ตลอดเวลานะ เวลาเล่น Void Spirit เลนกลางเนี่ย skill โล่เนี่ยเราก็จะอัพขึ้นมาเหมือนกันเพราะว่ามันจะกด last creep ได้กดปุ๊บโล่มันพุ่งออกมาเลยทำ damage ได้เร็วมากเอาไว้ last creep เร้งได้ดีมากนะ แล้วก็เวลาได้โล่มาเนี่ยก็เอามาตีแลกกับฮีโร่ mid ศัตรูได้ด้วยเนี่ย Topson ครับก็ได้มีโอกาสมายืนเลนกลางสักเล็กน้อยครับจังหวะที่ Alchemist เข้าป่าครับแต่ไม่รู้ทำไมครับเนี่ยมันมี Chaos Knight ครับมาวิ่งไล่ Alchemist ถึงป้อม tier 2เลยก็งงๆอยู่เหมือนกันนะสำหรับเกมนี้นะ จังหวะนี้ Topson ครับก็เลยได้ space เก็บเลเวลเลนกลางไปสักเล็กน้อยนะเพราะว่า Alchemist นี่ก็ดูจะโดนกดลำบากอยู่ตอนนี้ <laughs> วิ่งหาที่ฟาร์มป่าโดนวิ่งไล่เฉยเลยนะ มันดูดเลเวลไปแต่ก็สู้ Doom ลำบากหน่อยเพราะตอนนี้ Doom เลเวล6ไปแล้วนะครับคือเลเวลมันห่างมากนะครับแล้วก็ถ้าโดน Doom นี่คือตายเลยแน่นอนนะครับช็อตนี้ครับ เดี๋ยว Topson ครับมีการกด skill โล่เพื่อ last creep นะอย่างที่เห็นเมื่อกี้นะครับ เทคนิคนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกใช้หลักๆคือใน Void Spirit Mid แต่ว่าก็จริงๆก็ใช้ได้ทุกตำแหน่งแหละเวลาเล่นนะครับ เวลาเราเล่นฮีโร่แนวนี้เป็น support เนี่ยการที่เรามายืนเลน mid ช่วงที่ตัว mid เราไปที่อื่นเนี่ยดีมากนะเพราะว่าส่วนใหญ่ฮีโร่ support 4บางตัวที่มันเป็นตัว core ก็ได้เป็น sup ก็ได้อย่างเช่น Void Spirit เนี่ยส่วนใหญ่มันเก่งอยู่แล้วถ้ามันมีของมันมีเวลอ่ะเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องแบบชวนทะเลาะ 100% น่ะเราควรจะมาเก็บเลเวลบ้างอย่างตอนนี้นะจริงๆ sup 4ทุกตัวก็ควรทำอย่างนี้หมดนั่นแหละนะไม่ใช่แค่ฮีโร่แนวนี้อย่างทักซ์เองอ่ะทักซ์เองอัตราการชวนทะเลาะได้มันจะมากกว่า Void Spirit แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้ามันมีเลเวลที่ไวก็จะมีประโยชน์ต่อทีมเหมือนกันนะครับคือตอนนี้เนี่ย Topson ครับแช่เลนยาวๆไปเลยนะครับคือยังไงถ้าเกิดไม่มีฮีโร่เลนกลางอยู่เลนอ่ะการที่มีฮีโร่ตัวหนึ่งมาแช่มันก็คุ้มกับทีมอยู่แล้วมันได้ทั้งเวลอ่ะแล้วก็ได้การป้อมด้วยแล้วเนี่ย Topson จังหวะนี้คือได้ฟาร์มแบบเน้นๆเลยนะจะขึ้นไอ Eul's Scepter เหมือนเป็นตัว core เองแล้วอ่ะ แต่ก็ต้องเล่นระวังหน่อยครับเราจะเอาตัวเราไปแลกกับตัว mid ฝั่งตรงข้ามไม่ได้เพราะว่าด้วยเลเวลที่ห่างเนื่องจากช่วงนาทีแรกๆเนี่ยเราไม่ได้มายืนเลนเราไปเป็น support นะครับเวลา Doom วิ่งเข้ามาเนี่ย Topson ก็ต้องวิ่งหนี Doom ก่อนนะครับตอนนี้ครับ Dark Seer ครับ warp ลงมาครับเพื่อกันป้อม mid นะฮะ Doom นี่ต้องวิ่งหนีไปเลยนะ Dark Seer นี่ก็ดูจะอยู่เลนล่างไม่ค่อยได้เหมือนกันนะคือ Chaos Knight เนี่ยมันเป็นฮีโร่ carry ไม่กี่ตัวมั้งที่มันยืนสู้กับ Aeon Shell ได้อะเพราะว่ามันมีดูดเลือดด้วยไง แล้วก็ตัวมันเป็น strength อยู่แล้วอะมันแข็งมากอะ Chaos Knight มันเป็นฮีโร่ที่ยืนแข็งมาก Dark Seer ไม่ค่อยชอบนะครับก็เลย เหมือนจะพ่ายไปเนี่ยแล้วพอ Dark Seer ครับว้ามากลางเมื่อกี้ใช่ป่ะอารมณ์เหมือน Dark Seer ว่าเออโอเคเดี๋ยวเล่น space กลางให้อะไรเงี้ย Topson ก็มาล่างครับคือเขาจะใช้พื้นที่ที่เลนที่มันว่างอ่ะง่ายๆเลนที่เพื่อนไม่อยู่หรือพื้นที่ของ map ที่เพื่อนไม่อยู่ ในการเก็บเลเวลตัวเองนะ มีการเปิด Remnant ดักศัตรูด้วยนะไอ้ skill 1 Aether Remnant เนี่ยกดดักศัตรูบนบันไดขึ้นป่าเราได้นะใช้เป็นวอร์ดชั่วคราวได้นะเพราะเวลามีศัตรูเดินผ่านมันก็จะเห็นนะมันจะดูดศัตรูเข้ามามี vision นิดหนึ่งนะ ตัวนี้ครับเลนกลางครับโดนบวกกันแต่ Topson ครับไม่มีใบ warp ด้วยครับแล้วกำลังฟาร์มเร่ง Eul's Scepter อยู่ก็เลยไม่ได้ไปนะช็อตนี้ครับเลเวล6แล้วครับอัพ ulti มาแล้วครับเปิด skill โล่ใส่ creep ใส่ CK นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ Void Spirit เนี่ยพอมันมีทั้ง ulti มีทั้ง skill 2เนี่ยไม่ใช่ฮีโร่ที่ฆ่าง่ายเลยครับจังหวะนี้ครับโดน CK ดูดครับเปิด ulti พุ่งออกมาทีเดียวรอดเลยนะ ulti Astral Step เนี่ยมันจะเป็นการพุ่งไปยังจุดที่เราเลือก ถ้าเกิดมันพุ่งผ่านศัตรูเนี่ยมันจะเฉือนศัตรู slow แป๊บนึงแล้วก็ทำ damage ต่อด้วย แต่หลักๆเนี่ย skill ulti เนี่ย cooldown มันน้อยมากแล้วมันมี2ชาร์จด้วยนะมันสามารถใช้เข้าก็ได้ใช้ออกก็ได้อย่างเวลาโดนฆ่าอย่างเงี้ยก็แค่พุ่งออกมานะครับเป็นหนึ่งในฮีโร่ที่คล่องตัวสุดๆนะครับคือมันไม่ใช่มี skill หนี skill เดียวมันมี2 skill ไง อารมณ์มันจะคล้ายกับ Ember มากเลยคือ Ember เนี่ยมันจะมี skill 2ที่มันหลบอะไรต่างๆได้ชอบแชบชอบแชบแล้วก็มี ulti ที่พุ่งได้อะไรเงี้ยแล้วก็ skill 3เปิดโล่เหมือนกันอีกต่างหากคือ skill 1 root เอ้ยเป็น skill หยุดคล้ายๆกันด้วยคือฮีโร่สองตัวนี้ concept ดูคล้ายกันมากนะครับ อาจจะเพราะมันเป็นตระกูลสปิริตอะไรเงี้ย เกมนี้เนี่ย Topson ดูเหมือนจะรู้ว่าเขาต้องการ Eul's Scepter มากนะ เพราะว่าเขาเนี่ยจำเป็นจะต้องช่วยทีมเปิดอ่ะอันนี้ครับมีการกด Dissimilate ใส่ creep ป่าเพื่อฟาร์มครับโดน CK ดูดกลับมาก็แค่พุ่ง Astral Step ทะลุ Ice Shard ออกไปฆ่าไม่ได้นะครับคือเป็นฮีโร่ที่เล่นในโซนอันตรายของ map ได้ดีมากเลยเห็นไหมแล้วตอนนี้ Topson เนี่ยเล่นในโซนที่อันตรายที่สุดของ map อยู่นะ คือทีมเสียเปรียบอยู่มีโอกาสโดนไล่ฆ่าสูง Alchemist ก็ฟาร์มป่าบนไปมีวอร์ดคุมอยู่ Dark Seer ฟาร์มป่าล่างคือ 2 ตัวเนี้ยฟาร์มที่ปลอดภัยไง แต่นี่ครับ Topson นั้นเล่นโคตรอันตรายครับจังหวะนี้ Astral Step cooldown แล้วครับ โดน CK ไล่ทุบ เปิด skill 1ดูด CK ได้ครับแล้ววิ่งออกมาครับจังหวะนี้เดินล็อกหลบนิดนึงแต่โดนดูดเข้ามาอีกที เปิด Magic Stick แล้วเด้งแล้ว Dissimilate พุ่งล็อกหลบลงมาข้างล่างโอ้โหเนี่ยครับ ดูการหนีอันเฉียบคมนะของ Topson นะ แล้วก็พุ่งออกมาอีกทีนึงขึ้นมาบนป้อม tier 1ตัวเองได้นะ โอ้โหจังหวะเมื่อกี้หล่อหล่อมากนะ เป็นการหนีที่หล่อมาก ตอนนี้เนี่ยเลเวล8ครับ Topson ก็อัพ skill 2 Dissimilate เนี่ยเต็มเลยนะ สาเหตุหลักของการอัพ Dissimilate เต็มเนี่ยเพราะว่า skill เนี่ยเป็น skill damage ที่แรงที่สุดของ Void Spirit นะเวลาเอามาเคลียร์ creep อย่างเงี้ยเนี่ยมันจะเคลียร์ได้มีประสิทธิผลที่สุดนะ skill 3โล่เนี่ย damage ไม่แรงนะ220 แต่ skill 2 damage 340 นะคนละเรื่องเลยนะตรงนี้ครับจอห์นไนท์ครับป้อมแตกไปครับตกป้อมแตกไปโดน Dark Seer เอาตัวถูกับ Topson นะจอห์นไนท์ครับ stun มาหนึ่งทีครับ Topson ครับ Astral Step ตามมาแล้วดูดมาจากนี้แต่ไอ Remnant ไม่โดนครับ CK เดินโยกมาอีกทางหนึ่ง ulti ชาร์จที่ 2 ไปแล้วนะแต่ CK ถึกมากนะเอาไม่ลงสักทีครับ ulti เวลามันเชือดผ่านมันทำ damage ตามการโจมตีของเรารอบหนึ่งด้วยนะ แล้วค่อยเป็น damage เวทซ้ำเข้าไปอีกทีหนึ่งตัวนี้ Topson ครับพยายามจะช่วย Dark Seer ครับเปิดโล่แต่ไม่ไหวครับโดน Weaver ที่เป็นตัวฟาร์มที่รวยมากแล้ว CK ก็รวยเหมือนกันลุมทุบตายไปเลยนะ ก็อย่างที่เห็นนะเวลา Void Spirit เอามาเป็น support มันจะต่างกันออกไปตรงที่ว่ามันจะค่อนข้างตัวบางกว่าการเป็นตัว core เยอะ เพราะฉะนั้นถ้าเราพลาดโดนจับเอาพูดถึงก็โดนเลยนะจะตายทันทีนะหรือถ้าเรายืนแลกกับฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะตายเหมือนกันนะ skill โล่เนี่ยถ้าเป็น support เนี่ยพอเข้าสู่ช่วงกลางเกมมันจะไม่ได้ช่วยมากเท่าไหร่แล้วเนื่องจาก1เวลเราช้า โล่มันจะได้แต้มน้อยแล้วเราไม่มีของมาเสริมด้วยโล่มันจะหมดไวมากนะฮะ เพราะฉะนั้นจุดเด่นเวลามันเอามาเล่น support แล้วมันเหมือนฮีโร่ตามจับตามเช็ดให้เพื่อนแล้วก็เหมือนป่วน team fight มากกว่าเจ้านี้ครับ Topson ครับว้าวลงมาที่ป้อม tier 2ครับเนี่ยมาซ้อนเพื่อนนะใน team fight ครับ ulti แชปมา1แชปแชปมา2แชปเปิด skill 2บึ้มใส่ทักสไตล์ไปเลยครับ CK เลยเหลือนิดเดียวครับเปิด ulti แล้วแยกล่างลุมคืน Topson ตายไปเองนะฆ่า Chaos Knight ไม่ได้แล้วช็อตเมื่อกี้ CK เล่นดีมากนะ กลายเป็นว่าตอนนี้โดนนำไป 8K แล้วฮะเกมนี้นะบ้าบอสุดๆนะฮะ ความเมามันยังคงบังเกิดอย่างต่อเนื่องนะจังหวะนี้ครับ Topson ครับก็เพิ่งเกิดมานะครับใกล้จะได้Eul's Scepter แล้วก็ดูเหมือนจะอยากฟาร์มนะวิ่งไปหาที่ฟาร์มนะครับอาเคมิเนี่ย15 นาทีครับเกมนี้เพิ่งได้ Radiant มาครับได้ Radiant มาปุ๊บครับโดนเปิดไฟทันทีครับเนี่ยโดนทักต่อยโดน Doom ฟันเกือบตายครับเปิดเขย่ายา stun 2สวยๆอยู่ครับแล้วทักซับ snowball หนีออกไปครับอาเคมิครับวิ่งไล่ทักแทนเลยนะในขณะที่ Topson จังหวะนี้ครับก็กำลังวิ่งตามมากับ Disruptor 2คนครับต้อยๆมานะจังหวะนี้ ทักตายไปก่อนนะแต่ fight นี้ยังไม่จบแน่ๆครับ ดูมะวิ่งหนีอยู่ฮะอาเคมิสหนีหลบมุมไปเขย่ายาอย่างสวย แล้วได้ฆ่าดูมอีกตัวฮะท็อปสันเดินมาถึงแล้วจนี้ครับเจอวีเวอร์เปิดดัตใส่ แต่ท็อปสันยังไม่โฟกัสวีเวอร์เท่าไหร่นะเป็นฮีโร่ที่ฆ่ายากมากนะ ก็วิ่งมาดู fight รวมๆก่อน CK เข้ามาได้อาเคมิสคืนไปท็อปสันครับเฉือนมาฮะมาหา CK ตรงนี้ครับแล้วเปิด1ไปดูดเบนนะเบนเหมือนมันยืนใช้ skill อยู่ข้างล่างอ่ะก็ดูดมาได้ครับจะก็นอนครับปั่น CK อยู่ครับท็อปสันครับช่วยเติม damage ครับ ulti อ่านมาแล้ว skill 2 burst เปี้ยงเข้าไปตายเลยนะวิซิบิเลต damage เวลเต็มนะใช้ได้อยู่นะเมื่อกี้ และทีนี้มีการเปิด skill 1จะดักวีเวอร์ครับแต่ตัวเองไม่ไหวนะครับโดนวีเวอร์ยิงตายไปเลยคือวีเวอร์นี่ของเยอะนะครับมีคาถาฟ้าแล้วด้วยนะ อย่างโหด ยังไงก็ตามตอนนี้ท็อปสันครับก็ได้ Eul's Scepter มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับไอเทมหลักของ Void Spirit เลยนะเรามาดูความสามารถของไอเทมชิ้นนี้กันนะครับตอนนี้ครับวีเวอร์ครับโดนทีมไล่ฆ่าอยู่นะครับท็อปสันเห็นวีเวอร์ทำหลับมาครับวิ่งตามมาเลยครับแล้วพายุยกวีเวอร์ขึ้นนะ skill 1รอดูดแบบนี้เลยครับอันนี้เป็นจุดประสงค์หลักในการออกพายุเลยนะเอามา combo กับ skill 1ให้มันดูดนั่นเองจังหวะนี้ครับโดนสวนมาครับทักเข้ามา snowball save แบบ god ๆนะครับ ก็เลยไม่เกิดการฆ่าขึ้นนะต้องขอบคุณทักนะฮะไม่งั้นเมื่อกี้วีเวอร์ก็อาจจะดับ ประมาณนี้แหละนะสำหรับการออก Eul's Scepter นะเพื่อทำให้ Void Spirit มันจับฮีโร่ได้แบบทันที เพราะว่าถ้าเราพุ่งเข้าไปแล้วเรา skill หนึ่งอะบางทีมันก็จับไม่ทันนะคือ skill หนึ่งด้วยความที่มันไม่ได้ disable แบบทันทีอะมันก็เลยเป็น skill ที่ถือว่าพึ่งพาไม่ได้100%แต่พอมีพายุเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันดีขึ้นเยอะนะแต่ข้อควรระวังคืออย่าให้มีตัวมาบังเวลาเราพายุฮีโร่ขึ้นไปแล้วเราจะดูดอะ คือถ้ามันมี creep เดินมาอย่างเงี้ย creep มันจะรับไปแทนนะหรือจะมีเทคนิคคือถ้าเราเป็นฮีโร่เพื่อนอะเพื่อนของทีมที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับ Void Spirit อะเราสามารถวิ่งเข้าไปรับแทนได้นะวิ่งเข้าไปรับ skill หนึ่งมันแทนเพื่อนเราที่โดนพายุได้อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเวลาเราจะกดพายุใส่ใครอะก็ต้องดูดีๆก่อนว่าคือรอบๆตัวฮีโร่ตัวนั้นอะมันเพื่อนวิ่งมาช่วยไม่ทันอะไรเงี้ยก็จะถือว่าช่วยได้เยอะเนี่ยครับเจ้านี้ครับเหมือนเดิมครับเปิดไอพายุใส่วีเวอร์ครับแล้วดูดเข้ามาครับ ประมาณนี้นะแต่ไม่มีใครอยู่เลยก็เลยเหงาๆไป เจ้าก็นอนตายเฉยเลยนะ <laughs> เหงามากนี่ครับไล่ต่อครับนี่ไปไล่ Dark Seer กันต่อวีเวอร์กับดูมาท็อปสันเปิด skill หนึ่งมาครับดูดโดนดูมาจังหวะนี้ครับ แต่ท็อปสันครับก็ยืนสู้กับดูไม่ได้เนี่ยโดนเบนจับด้วยครับ skill สองทัน เปิดโล่ด้วยโอ้จะตายอยู่ดีครับ แต่ก็เอาตัวเองยืนแลกกับดูมจนได้ดูเหมือนกันนะโอ้ใช้ได้อยู่ครับช็อตนี้ เกิดมาปุ๊บก็ fight ต่อทันทีนะครับเกมนี้มันบ้าอะไรครับเนี่ยท็อปสันก็วิ่งมาครับฮีโร่วุ่นวายมาก CK แยกล่างมาดูดดิสเตอร์ตายไปเลยครับท็อปสันครับ skill หนึ่งโดนวีเวอร์แต่ก็ไม่ช่วยอะไรเพื่อนเลยนะเพราะโดนวีเวอร์ตัวเดียวนะครับเพื่อนตายไป2คนนะครับ คือจุดอ่อนหนึ่งของ Void Spirit เนี่ยคือ skill หยุดมันเป็น skill หยุดเป้าหมายเดียวไงแล้วแถมมีโอกาสโดน creep อีกต่างหาก เพราะฉะนั้นเนี่ยบางที Void Spirit อ่ะมันก็ไม่ได้ช่วยใน teamfight ที่สเกลใหญ่ๆได้ดีขนาดนั้นอ่ะคือ Void Spirit อ่ะมันเก่งเวลาสู้แบบ2คน3คนมากกว่านะแต่ถ้าเกิดมันเยอะยิ่งเยอะบางทีก็จะดูดไม่โดนตัวสำคัญอ่ะก็จะได้แค่เติม damage นะจาก skill 2บ้างหรือถ้าโดนถมเข้ามาก็ไม่ไหวนะเป็นฮีโร่ที่ชอบจับแบบเน้นเปิดให้เขาตายไปก่อนสักตัวหนึ่งอ่ะจะดีกว่าตัวนี้ครับก็มา save Juggernaut ครับ Juggernaut มี slash ทันก็ตัวนี้ครับพยายาม ulti เสริม damage ใส่ทักมาทักเกือบตายครับโดน Juggernaut ไล่ปั่นแต่โอ้โหเกือบรอดแล้วไอ้ฉานเมื่อกี้ Void Spirit ครับมารับ damage แทน Juggernaut ครับตายไปครับเมื่อกี้อยู่ดีๆมีวีเวอร์มาช่วยยิงครับ Juggernaut ก็วิ่งหนีอยู่ครับมีเบนเดินมาด้วยครับ Juggernaut ไม่น่ารอดแล้วช็อตนี้ item มีแค่กรองกับยาฉะตายนะ คือทีม Dire นี่คือโดนชวนทะเลาะโดนชวน fight แบบยับยับเลยนะและอารมณ์แบบตอนนี้ Juggernaut ก็ต้องออกของแบบเนี้ยมาเดินสู้ถึงจะสู้ไม่ได้เก่งมาก เพื่อทำ space ให้อาเคมิสนะครับตอนนี้คือความหวังทั้งหมดอยู่ที่อาเคมิส ที่เงินก็น้อยกว่า offlane ฝั่งตรงข้ามด้วยซ้ำนะครับอย่างเศร้านะครับเกมนี้ หลังจากอาเคมิสโดนเก็บไปในช็อตนี้ครับ Topson ก็พยายามจะไล่ Doom แต่ว่าก็ไล่ไม่ทันนะครับและ fight ที่กำลังจะมาถึงต่อไปนี้นะเป็น fight ที่โชว์ความเทพของ Topson และโชว์ Void Spirit Support ได้ดีที่สุด fight หนึ่งที่เคยเห็นมาเลยนะครับเพราะว่า Topson เล่นได้แบบเวอร์วังมากครับตรงนี้เริ่มจากการเห็นเบนครับ Topson พุ่ง ulti ใส่แล้วดูดเบนมาด้วย skill หนึ่งจากนอตปั่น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 มาแต่เบนครับจังหวะนี้ครับเหมือนจะรอดครับมีวีเวอร์ครับช่วย save อีกต่างหากด้วย ulti ครับ Topson ครับเก็บ ulti หนึ่งชาร์จเข้าไว้ครับเดินไล่ตีธรรมดาก่อนนะครับเปิด skill หนึ่งดูดมาครับ skill 2อัด damage และ ulti ครับเฉือนออกมาแบบนี้ครับเบนโดน damage จาก ulti ตายไปเลยนะครับแล้ว Topson ก็รอดด้วยเพราะเขาใช้ ulti ขาออกไงแล้วมีการวิ่งมาแอบป่าครับ Disruptor ตายไป Juggernaut โดน Doom ได้ Surge วิ่งหนีออกมา Topson วิ่งแอบในป่าครับแล้วเห็นจังหวะดูดทักมาอัด damage ด้วย skill 2ได้ทักด้วยนะครับ ได้2ตัวแล้วนะนี่ยังไม่จบครับ Topson แอบในป่าเหมือนเดิมครับอาเคมิสมา stun Doom ครับ Topson ก็พุ่งออกไปในจังหวะที่ถูกต้องครับ chain stun ต่อจากอาเคมิสครับดูด Doom มาครับ Doom ตายไปเลยนะครับ Chaos Knight ครับยืนอัดอยู่จังหวะนี้ครับแต่มันไม่ตายสิครับมีเบนหลับ save ตรงนี้ครับ มีวีเวอร์ช่วยอีกต่างหากวีเวอร์มันน่ารำคาญมากครับ Topson นะขอไล่วีเวอร์ก่อนแล้วกันนะจังหวะนี้อาเคมิส stun มาให้ครับ Chaos Knight ก็ยืนแทงอยู่เสีย Aegis ไปครับ วีเวอร์น่ารำคาญมากครับ <laughs> Chaos Knight เกิดมาแยกล่างมาโดน stun อาเคมิสแบบเจ็บๆลุมฟันกันมาเปิด skill 2อัด damage ด้วยแล้วเดินมาพายุใส่วีเวอร์นะ skill 1ดูดวีเวอร์คืออารมณ์ว่าอย่ามายุ่งอ่ะอย่ามายุ่งกับการลุมฆ่า carry ขอลุมฆ่า carry ก่อนเดี๋ยวนี้ Chaos Knight ครับโดน Omni Slash ครับดับไปเลยฮะแล้ว Topson ครับก็ได้ฆ่าเบนด้วยตรงนี้ Juggernaut มาสับนะ อาเคมิ stun มาตัวนี้ครับ Topson เปิด1พอดีดูดวีเวอร์กลับมาเป๊ะสุดๆได้ฆ่าพอดีอีกตัวหนึ่ง ตายแบบตายเยอะมากนะทีม Dire ส่วนเนี้ยแล้วไอ Chaos Knight ตาย2ทีเสีย Aegis ด้วยนะแล้วทีม Dire เสียแค่ buyback ของ Dark Seer คนเดียวนะเป็น fight ที่แบบ คือสุดจริงอ่ะสุดจริงของ Void Spirit Support เลยอ่ะคือ Impact มากกว่านี้หาไม่ได้แล้วอ่ะคือเป็นการเหมือนกับ คือหนึ่งที่เป็นเทคนิคที่ชอบมากคือการเก็บ ulti charge สุดท้ายไว้พุ่งออกแต่เป็นการพุ่งออกที่ผ่านฮีโร่ได้ damage ด้วยแล้วก็ยืนแอบป่าแล้วก็พอเห็นจังหวะ จะมาโฟกัสฮีโร่ตรงไหนก็ค่อยโผล่ออกมาอะไรเงี้ยนะเด็ดมากๆนะฮะ skill หนึ่งเนี่ยสามารถใช้ขึ้นไปบนเนินเพื่อดู vision ได้นะ อย่างเงี้ยจังหวะนี้ก็คือปัก sentry ข้างล่าง แต่ว่ากด skill หนึ่งขึ้นไปบน high ground ก็ได้วอร์ดเหมือนกัน จริงๆอ่ะ skill หนึ่ง Void Spirit อ่ะไม่ต้องใช้ sentry ด้วยซ้ำถ้าเกิดอัพ talent level 15 นะครับด้านขวานะครับ คือทำให้ skill หนึ่งเนี่ยมี True Sight นะครับสามารถใช้เช็ควอร์ดได้ตลอดเวลา ซึ่ง Void Spirit Support ก็สามารถอัพ talent level 15 ด้านขวานี้ได้นะครับ เพราะว่ามันก็เป็น support อยู่แล้วเนี่ยครับเปิด skill หนึ่งรัวๆเนี่ยได้เห็นวอร์ดศัตรูอะไรเงี้ยดีมากนะครับ แล้วก็เลเวล10 แน่นอนครับ talent mana regen นะครับทำให้เรามี mana พอกด skill อะไร คือเราไม่ได้เน้น damage ไง เราเป็น support แล้วก็เน้นช่วยทีมมากกว่า มีการกด smoke ลุกขึ้นมาครับช็อตนี้ครับ ความได้เปรียบตอนแรกนี่คือเงินไหลไปหมื่นกว่า15,000นะ ตอนนี้ลดเหลือ 8,000 จากการที่เขาชนะ fight งามๆเมื่อกี้แล้วก็ตัด Aegis ฝั่งตรงข้ามได้ด้วย และนี่ครับวีเวอร์ครับโผล่ตัวมาครับ โดน Topson ดึงทันทีครับ แล้ว Disruptor ครับ ulti อัดให้ด้วยครับวีเวอร์ครับเจ็บๆไปครับอู Dark Seer whack wall ต่ออีกต่างหากว่าแต่วีเวอร์มันไม่ตาย โอ้ยมันตายพอดีมันจะทำหลับแล้วเมื่อกี้มันโดน Disrupt ผ่าก่อนแล้ว Topson ulti อัด damage พอดีเป๊ะเลยนะ ผมนึกว่ารอดแล้วนะเมื่อกี้ Topson ครับมีการจะไล่ทักต่อครับคือทักเลือดเหลือน้อยมากนะแบบก้นหลอดนะแต่ก็วิ่งเข้าบ้านไม่ได้ตรงนี้ก็เลยวิ่งกลับมาช่วยเพื่อนต่อแล้วมีตัวฮีโร่กล้ามเนื้อหลายตัวอยู่ตรงนี้ครับ Chaos Knight กับ Doom นะ Void Spirit ครับก็วิ่งย้อนมาครับ ulti cooldown มาแล้ว1ชาร์จ เวลา fight เนี่ยดู cooldown ulti skill เราตลอดเวลานะแบบทุก skill แหละ มีการวาง Remnant ดักบนเนินด้วยครับเนี่ย แต่พอเกมเริ่มได้เปรียบครับก็มีการโยนอีกแล้วนะ Alchemist ครับโดน stun 4วิ ข้างบนนะไปเดินเล่นใน map คนเดียวนะโดน Chaos Knight ลุมตายไปเลยครับ Void Spirit งงเลยจังหวะนี้ ตัวหลักไปตายซะงั้น เห็นทักก็เลยจะเอาซะหน่อยครับ ต้องเอาคืนซะหน่อยครับ มันมาฟาร์มเลยครับ ulti พุ่งมาเปิด skill โล่ใส่ แล้วเนี่ยพายุขึ้นไปฮะเปิด skill หนึ่งกลางรอ skill สอง burst แบบเน้นๆ แต่เอ้า อยู่ดีๆ มีหลับ save จากเบนมาครับ แล้ว Topson โดนจับแบบเต็มเวลาสุดๆแบบ <laughs> นิ่งไปเลยครับ นิ่งมากครับ โดน CK stun 3วิดับอนาถนะฮะ จักรนอนครับ ก็ยังไม่ตายครับวิ่งหนีออกมาได้ครับ Dark Seer เนี่ยมันก็แก้ Doom ดีเหมือนกันนะเนี่ย เพราะเวลาโดน Doom เนี่ยฮีโร่ส่วนใหญ่ที่ตายคือวิ่งหนีไม่พ้นไง แต่พอมี Dark Seer ช่วยเพิ่มให้มันวิ่งไวขึ้นเนี่ยมันก็วิ่งออกมาได้ อย่างเกมนี้เนี่ยถ้าดู net worth ของ Topson เนี่ยจะเห็นว่าก็เป็น support ธรรมดานั่นแหละ คือไม่ได้รวยไปกว่าตัว core ตัวไหนนะครับ คือ Dark Seer ก็รวยกว่า Void Spirit นิดนึงนะ แต่ตอนนี้เนี่ย Topson ก็จะเร่ง item ชิ้นต่อไปคือคทาฟ้าขึ้นมาก็ทำให้เขาช่วยทีมได้เยอะมากขึ้นอีก คือแต่ concept ของ Void Spirit Support เนี่ยคือมันสามารถส่ง Impact เยอะ โดยที่ไม่ต้องฟาร์มของเยอะ แค่เกมนี้มีแค่พายุชิ้นเดียวเองนะ ก็เล่นได้แล้วครับเดี๋ยวจังหวะนี้ครับ Alchemist ครับโดนเบนจับครับแต่ Topson ครับวิ่งมาช่วยแล้วครับจังหวะนี้ Doom Black King Bar ตัวใหญ่น่ากลัวสุดๆนะครับ Alchemist Juggernaut ครับได้ถงเข้าไปครับเบนได้ save อยู่ครับ Topson เดินมาเปิดโล่ครับ Dissimilate อัดมาตรงนี้แล้ว Astral Step พุ่งไปพุ่งกลับ burst damage สวนไปครับ ทีมอยู่ในจังหวะลุกพอดีครับได้ฆ่า Doom ไป Chaos Knight ก็ตายนะครับด้วยพลังของจักรและ Alchemist ที่ติด Ion Shell นะฮะมันโหดเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหขนาดเงินตามเขายังเล่นได้ขนาดนี้ แล้ว Topson เองครับก็รีบ warp กลับไปกัน creep บนนะเพื่อจะฟาร์มคาถาฟ้าให้ได้ อยู่ดีๆเดินมาโดนเบนหลับอีกแล้วนะได้คาถาฟ้ามาแล้วครับโดนหลับแช่แบบนานๆแล้วเพื่อนไม่อยู่สักคนครับแล้วโดนลุมแบบ5ลุม1ตายไปเลยนะ โยนเหมือนกันนะฮะพระเอกของเราก็โยนได้นะทำให้ทีมฝั่งตรงข้ามครับเหมือนจะได้ Roshan ไปเลยด้วยซ้ำนะฮะช็อตนี้นะ Alchemist นะครับตอนนี้มี Radiance กับ Black King Bar แล้วก็ Blink นะฮะ ยังไม่ได้ item full body เท่าไหร่ เสีย Roshan อีกเป็น MidOne นะไม่ใช่ที่ไหนครับ Chaos Knight นะฮะ และนี่ครับวีเวอร์ครับไปวิ่งเล่นทำ space ข้างล่างครับแล้วทีม Dire ไปไล่ฆ่าวีเวอร์เนี่ยก็เลยโดนขึ้นบ้านครับ Juggernaut ครับพยายามมากันบ้านครับ Chaos Knight ถือ Aegis ตีบ้านเลยครับทีม Dire warp มาซ้อนกันหมดเลยครับ Topson เกิดแล้วด้วยครับจังหวะนี้ Doom Black King Bar แล้ว Doom อัดมาที่ Dark Seer ครับ Dark Seer โดน Doom ตายไปก่อนตัวแรกเลยครับ Omni Slash Juggernaut ใช้ไปแล้วด้วยครับ Alchemist ครับ อัดกับ CK ครับจังหวะนี้ซึ่งก็พอสู้ได้ครับ Topson มาช่วย burst damage ครับโล่กด2ทีติดกันไปเลยครับจากคาถาฟ้าครับทำให้มีโล่2ชาร์จและโล่เนี่ยมันจะใบฮีโร่ที่โดนด้วยครับ Chaos Knight ครับเกิดมาอีกชีวิตหนึ่งครับจังหวะนี้ จาก Aegis นั่นเองครับตบ Juggernaut มี snowball ทุบด้วย Juggernaut ตายไปอีกตัวตาม Dark Seer ไป Juggernaut buyback มาอย่างรวดเร็วนะครับจังหวะนี้ Topson ครับต้องยื้อบ้านเอาไว้ครับแต่ป้อมแตกซะแล้วนะ คาถาฟ้าของ Void Spirit เนี่ยจะทำการตัดพวก support ได้ดีมากนะจากการที่มันพุ่งเข้าไปใบ้ได้เลยแล้วใบ้ได้2รอบติดกันเท่ากับว่าใบ้ได้4วินะคือมันจะทำให้โล่เนี่ยมีการใบ้2วิเวลาเราซื้อคาถาฟ้ามาแล้วเนี่ยสวัสดีครับพุ่งมาใบ้ครับ แล้ว Decimate อัด damage มาแล้วก็วิ่งออกมาครับอันนี้เป็นการเปิดสไตล์ Void Spirit อะแล้วก็เพื่อนก็ตามมาต่อครับตรงนี้ Alchemist stun 2ด้วยครับ Topson ก็เปิด Spider Leg วิ่งมาแอบป่าเพื่อไม่ให้โดนเล็งนะครับวีเวอร์ครับพยายามยิงอยู่ตรงนี้ครับมีรองเท้าฮิวขึ้นมาครับ Topson ครับ Decimate อัด damage ใส่ Doom กับ CK โดน stun ยาวๆนิดนึงครับโอ้โหหนีหนีมี Spider Leg ครับ Spider Leg ครับ <laughs> วิ่งหนีขึ้นเนินครับโอ้โห Spider Leg นี่ ใช้ได้ดีมากนะครับกับฮีโร่ตัวนี้นะครับ เข้าไปล่อตีนแล้ววิ่งออกมาได้ครับนี่ฮะ Alchemist ฆ่าหมดเลยครับแล้ว Doom ฮะโดน Glimpse เมื่อกี้ต้องเปิด Black King Bar เลยแต่ Dark Seer วิ่งไล่มาครับไล่มาอยู่ฮะเอาโดน stun <laughs> Doom จะหนีโอ้รอดด้วยนึกว่าจะไล่ต่อเอาเฮ้ยไล่จริงเปิดไอ search ให้ Disrupt อะเดินไปดึงมันมาเพื่อน ไปดึงมันมา ดึงมันมาดึงมาได้ด้วย Alchemist มารอโอ้โหโคตรเท่จังหวะนี้ Doom ตายนะ โอ้โหทีมนี้มัน combo กันมันจริงๆ การเงินนี่คือเทหมดแล้วนะจาก 15,000 ตอนนี้ครับทีมได้เงินนำเล็กน้อยครับพลังฟาร์ม Alchemist ด้วยแหละนะฮะตอนนี้ Topson ก็เริ่ม20 แล้วครับมี talent ลบ cooldown ulti 5.5 วินะครับทำให้ ulti เนี่ยมัน recharge ไวขึ้นนะทำให้ได้2ชาร์จไวขึ้นด้วย สังเกตว่ามันมี skill 2ชาร์จ2 skill เลยนะทีเนี้ยคือปั๊ม skill มันมาก อย่างโล่เนี่ยเวลาเรากดเนี่ยถ้าเราต้องการใบอ่ะก็กดเว้นระยะห่าง2วิใช่ปะแต่ถ้าเราต้องการ damage คือกดติดกัน2ทีไปเลยแบบที่ Topson ทำก่อนตายล่าสุดที่เลนบนอย่างนั้นก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วนี่ครับทีม Dire ครับเห็น Doom ตาย1นาทีนะครับ Doom ยังไม่มี buy ครับกลับมาเลยครับ Topson ครับนี่ฮะพายุเข้ามาครับ combo เดิมนะพายุแล้วก็ดูดใส่นะครับตัดฮีโร่ฝั่งตรงข้ามนะไม่ต้องมายุ่งกับการที่เขาตีป้อมอยู่ครับทีมเขาตีป้อมอยู่ อาเคมิกับจักรน้อยครับตีป้อมอย่างเมามันนะครับ ตรงนี้ตัวแนวหลังของทีม Radiant ครับก็พยายามกันเต็มที่นะครับ แล้วเนี่ย Walrus Punch มาครับตัวนี้ครับ Chaos Knight ดูดจักมาครับ Dark Seer เปิดรองเท้าฮิวขึ้นมารุนแรงอยู่ครับอาเคมิตันมาจากนี้ Void Spirit เข้ามาด้วยครับวีเวอร์โดนใบนิดนึงครับแล้วเปิดดูดไปแต่ดูดไม่โดนใครฮะตอนนี้ ทางทีม Radiant ครับกันบ้านรอ Doom เกิดนะแต่ Chaos Knight ครับซ่าเหลือเกินครับคือ Chaos Knight MidOne เกมนี้อย่างซ่านะดู Chaos Knight วิ่งครับ ดูด Topson มาครับจังหวะนี้เปิดดิซิมเลตตัดจังหวะที่หนึ่งครับแล้วใบมาจังหวะนี้โอ้อาเคมิตัน3 combo กับ Vacuum oh my god อู Chaos Knight ครับล้มไปเลยครับเมื่อกี้คือการอาเคมิโยนระเบิดมาแล้วก็ไอ้ Dark Seer รวบมาพอดีมันโดนระเบิดหมู่ครับแล้วเบนครับโดนพายุดูดมาตายทั้งทีมนะช็อตนี้ damage มันแรงมากครับเพราะว่า Topson เมื่อกี้ก็กด skill ทั้งตัว burst รวมไปด้วยครับเป็น combo ที่ร้ายกาจมากครับอาเคมิ Dark Seer นะ ทั้งการที่ Dark Seer เปิด Ion Shell เพิ่มเปอร์เซ็นต์การเผาให้ด้วยนะ แล้วก็มี combo Vacuum กับระเบิด stun ด้วยบ้าไปแล้วครับแล้วเนี่ย Topson เอาตัวมารับ Doom ให้เพื่อนเลยครับชิวๆแล้ว เพราะว่าเนี่ยครับทีม Dire ครับจะถมบ้านเลยครับ Doom เกิดแค่ตัวเดียวเขาทำอะไรไม่ได้ครับแล้ว Topson ครับซื้อเกิดมาด้วยครับแล้ว Boots of Warp Boots of Warp Boots Travel มานะ Doom ตายครับแล้วก็ช่วยกันตบบ้านแล้วก็จบเกมไป comeback แบบงามๆนะฮะแบบงามๆไวๆนะครับทีม Dire ชนะไปครับในเกมนี้ ก็เป็นฮีโร่ support ที่เล่นมันๆตัวหนึ่งนะสำหรับ Void Spirit นะเกมนี้ Topson ก็เล่นไว้เป็นตัวอย่างที่ดีมาก แล้วก็จะเห็นว่าขอแค่ Eul's Scepter เนี่ยชิ้นเดียวอ่ะโอ้โหก็มันก็ร้ายมากแล้วนะกับการที่คือมันอยู่ที่จังหวะ skill เยอะแล้ว Topson คือช่ำมากอะจังหวะที่ ulti ไปไหนเงี้ยถ้าเกิด ulti พุ่ง2ชาร์จเลยนี่แปลว่าเขามั่นใจแล้วว่า2ชาร์จใช้เสร็จคือเขาจะไม่โดนโฟกัสตายทันทีอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ใช้การอ่าน skill ฮีโร่ศัตรูพอสมควรนะอ่านตำแหน่งด้วยในการวาง skill หนึ่งอย่างเงี้ยเป็นฮีโร่ที่เล่นไม่ง่ายนะแต่ถ้าเล่นเป็นบอกเลยว่าสนุกแน่นอนนะครับตัวนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ดูมาจนจบนะก็หวังว่าจะชอบกันนะฮะมันมากๆนะเกมนี้หนึ่งในเกมที่โยนที่สุดในช่องเลยนะ และลาก่อนก็ขอลาไปก่อนนะสำหรับวันนี้นะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนฮีโร่ใหม่ๆมากมายรอเราอยู่นะฮะบ๊ายบาย ขอบคุณอีกครั้งนะครับที่รับชมคลิปจนจบนะครับฝากกด Subscribe ช่อง Lakoi Dota 2 และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับทุกคนวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ